นี่นี่เธอมาดูมาดูมาดูดูเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไหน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  เออ
ระหว่างพักเบรกทำงานดูสวน
โอ
ดูมะนาวดูมะนาว
้ เหมือนสามหน่วยเลยนะ
นี่หนึ่งสองสามสี่ใส่อันนี้ แปลกไหม
<laughs> เออ
เคยเห็นไหมของแท้นะนี่ของแท้นะอย่าเพิ่งอย่าเด็ดนะจับดูเฉยๆเห็นไหม
เออ
สวนมะนาวหลังบ้าน
อายา
เออ แปลกนะถ้ามันเป็นน้ำเป็นลูกนี่จะยังไงนะ ฮะ
โอ้หนักเลยนะ
เคยเห็นไหมมี
กิ่งนี่จะนวงลงเลย
เคยเห็นไหมมะนาวแปลกแบบนี้มีใครเคยเห็นไหม
เขาคนหนึ่งนะเพิ่งจะเห็นครั้งเนี้ย
<laughs> ใช่ไหม เออนี่นะครับดูลักษณะลูกมัน มันเหมือนสามลูกสี่ลูกติดกันยาว ฟืบแล้วก็มีลูกนี้ติดออกมาอีก เฮ้แปลกดี ส่วนปุ้ยก็เก็บมะนาวไปใส่ส้มตำนะคุณยายข้างหลังบ้านเขาให้มาเก็บมะนาวหลังบ้าน ใส่เยอะพอแล้ว
โอ้ มันไม่ค่อยมีน้ำคุณบอก
บ่ มันมันยังไม่ค่อยสุกเนาะ
หรือเปล่า
อืมบ่สุกอยู่แล้วนะ
<laughs> ก็เลยเอาไปเผื่อไว้
ดูสวนหลังบ้านแกก็นี่เนี่ย ติดถนนก็น่าดีอยู่นี่คือบ้านที่ อ่าเรามาทำงานนะครับมาทำงานเทพื้นเนาะ ก็เลยมาดูพามาดูมะนาวที่
ของ
ลูกแปลกๆเคยเห็นไหมเอ่ย
ใช่ แปลกจริงแปลกจริง
เคยเห็นไหม มะนาวแบบนี้ อาจจะครั้งแรกหรือที่แรก <laughs> มันน่าจะเกิดจากความผิดปกตินั่นแหละมันไม่น่าแบบ อะไรหรอกแต่ว่ามัน เออเราดูเราเห็นแล้วก็ยังผมเห็นก็ยังรู้สึกแปลกๆมะนาวแปลกๆนะ ส่วนอันนี้เป็นต้นอะไรปุ้ยต้นบอนหรือต้นอะไรปุ้ยทำไมออกสีม่วงๆอ่ะ สวยอยู่นะ
ไม่รู้
นี่ปุ้ยสวยอยู่
เขาก็ยังถามอยู่ว่าต้นบอน
บอนหรือเผือกนี่
ฮะ
ถามยายแกเออนี่ต้นเผือก
ไม่ เผือก
ที่มันใบใหญ่นะใบใหญ่เลย
เผือกม่วงปะ
ถ้าเป็นบอนก็น่าจะเป็นบอนที่แบบบอนเลี้ยงสวยอะ นี่บอยบอนดูน้ำกิ้งใบบอน
อ๋อ บอนมันต้องเป็นแบบอันนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่เคยเห็นไหมน้ำกิ้งนี่มันก็เป็นใบบอนนี่ใบบอนนี่
มันจะ
แต่มันต้นมันสีม่วงเนาะ
อืม
ส่วนอันนี้มดครับนี่
<laughs> เขารู้แล้ว
<laughs> นี่มดแดง
อ่า
เอา ก็ไม่รู้ว่าจะอะไรไง
แต่ว่าใบไม้ใบไอ้เนี่ยงามน่ะ
ฮะ ไหน
เป็นใบเลื้อยปะ
ไหน
ใส่กระถางเออมันเป็นกระถางแล้วเนี่ยเห็นกระถางอยู่เนี่ยมันเป็นใบเลื้อย
ใบเราจะ อืมอืมเออเออเออ
ก็อยู่ตามพื้นเนี่ย
เออเออเออ
เหมาะไปใส่กระถางเลื้อยอยู่หน้าบ้านเนาะใบมันงามอ่ะมันออกม่วงๆอ่ะ
สวยอยู่ สวน ขอมาชมสวนบ้านของเจ้าของบ้านที่เรามา ทำงานโอ้โหดูต้นมะละกอแค่นี้ยังมีดอกเฉยเลย
เป็นต้นตัวผู้
เหรอ
ถ้าเป็นตัวเมียมีลูกไปแล้ว เฮ้ยใช่ปะ
อืม ไม่รู้ ไปไปไปพอละ ตรงนู้นก็อีกต้นหนึ่งมะนาว แต่มันสูง อันนี้ต้นเฮ้ยอันนี้นี่ไงที่เขาเรียกว่าผักอะไรนะผักชูรสเหรอ เฮ้ยปุ้ยนี่ต้นพริกไทยหรือเปล่า
ฮะ
ใช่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 
จำพริกไทยเหรอ
น่าจะใช่นะ หรือเปล่าวะ ถ้ามันเป็นพวงๆไปกันนะ ดอกมันนะ
เออเออเอออาจจะแมน
ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม
มันยังไม่ทันแก่ไงมันยังเออ
นี่นี่ใช่นะใช่นะนี่ เพราะพริกไทยเขาปลูกตามต้นไม้ใหญ่แบบนี้แหละนี่นี่
เอาเหรอ
เออแล้วมันจะเป็นเครือขึ้นมาแบบนี้ต้นพริกไทย
แล้วทำไมต้น
น่าจะใช่น่าจะใช่
ต้นชูรสอันนี้มันคือแปลกๆจัง
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ ส่วนอันนี้ใบใบพลู
ใบพลู
โนก็ใบพลู เอออุ้ยนุ่น ต้นหมะเม่า
ฮะ
เออหมากเม่านั่นน่ะ
กินได้ไหม
ได้แต่มันยังไม่สุกดู ดูดูต้นหมากเม่าหมากเม่าจริง นี่
อืม เออ
นี่ นี่หมากเม่าเลย ไม่ใช่พริกไทยนะหมากเม่านะ <laughs> บ้านเราก็มีต้นนี้แต่ว่ามันไม่เป็นหน่วยบ้านเขาเป็นหน่วยเฉย
แต่เม็ดเม็ดพริกไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออแอบมาดูสวนชมสวนบ้านคุณยายหลังเก็บมะนาว ปะ อู้ดูกอไผ่แก
โอเค
ละมุงหน่อไม้เนาะ
เออโอเค
ไปไปข้างนอกกัน มาดูสวนหลังบ้าน
เกลือ
อันย้ายต้นยังนี่เผือกเผือกบ่ยังนี่ต้น ต้นม่วงม่วงนี่เผือกบ่ บอนบ่หรือเผือก ทูน ทูนที่เขากินกับตำหุ่งมันบ่ อ๋อต้นทูนต้นทูนมันว่าอ๋อ ต้นทูน ทูนดำ กินได้เนาะ